大家好，欢迎大家跟老师一起学习汉语。สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ นี่คะเด็กๆออกเสียงง่ายมากอันนี้นะคะจงกัวนะคะจงกัวแปลว่าประเทศจีนนะคะจงคือจีนนั่นเองจำง่ายๆนะจงกัวคือประเทศจีนนะคะ ถัดมาคำนี้คือคำว่าอะไรคะเด็กๆคำว่าคนภาษาจีนออกเสียงเหรินเหรินแปลว่าคนที่เราชื่อบอกว่าเอาเหรินไปไว้หลังประเทศนั้นๆจะเป็นคนประเทศนั้นๆนะคะคำนี้คือเหรินแปลว่าคนนะคะ ถัดมาคำนี้นะคะคำนี้ออกเสียงไงคะเด็กๆคำว่าไม่ในภาษาจีนออกเสียงปู้นะคะปู้แปลว่าไม่นะคะปู้แปลว่าไม่นะคะ ถัดมาคำว่าอะไรคะเด็กๆคำนี้ไหมเป็นประโยคคำถามวางไว้ท้ายประโยคคำถามมาแปลว่าไหมนะคะออกเสียงมาเขาจะไม่มีเสียงนะคะเป็นเสียงเบาออกเสียงมาแปลว่าไหมนะคะไหมหรือใช่ไหมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเราทบทวนคำศัพท์ทั้ง10คำเอ้ย11คำนะคะ11คำไม่ใช่10คำนะคะเราเพิ่มเติมมาอีก1คำก็เป็น11คำนะคะยังจำคำศัพท์ได้ไหมถ้าใครจำได้เยี่ยมมากเลยนะคะเด็กๆเฟยฉางห่าวเดี๋ยวเสร็จทบทวนคำศัพท์เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดกันนะคะมาดูกันว่าแบบฝึกหัดเราเป็นยังไงบ้างคะไปดูกันเลยค่ะ ทีนี้เด็กๆมาเปิดหนังสือในหน้าที่4กันนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดกันตาไคชูตี้ซื่อเย่นะคะตี้ซื่อเย่นะคะเปิดหนังสือในหน้าที่4แล้วเรามาดูหัวข้อกันว่าเขาให้ทำอะไรนะคะนี้เขาบอกว่าข้าหนีข้านเฉียพิงอินให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วเขียนพิงอินนะคะพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะในหน้านี้ดูตัวอย่างข้อที่1เราจะทำให้ดูแล้ว คนประเทศอะไรนะคะดูรูปภาพแล้วเขียนพิงอินของคนประเทศนั้นลงไปนะคะข้อที่1เป็นไทกัวเหรินนะคะไทกัวเหรินคือคนไทยนะคะ ต่อมามาดูข้อ2ขวามือเด็กๆดูเขาใส่ชุดอะไรคะ ชุดจีนจะต้องเป็นคนจีนเด็กๆก็เขียนพิงอินของคนจีนลงไปนะคะเด็กๆแล้วเราก็ทำทั้งหมด4ข้อนะคะเสร็จแล้ว ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ภาระงานในชั่วโมงของเราวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เด็กๆ ทีนี้เด็กๆที่ยังไม่ส่งสมุดนะคะ สมุดของสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนคำศัพท์ครบแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำสมุดมาส่งเราชื่อได้นะคะ เพราะหลังจากนี้เราจะทำในแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆ今天我们学到这里วันนี้พบกันเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ谢谢你们再见。